ไงทุกคนมาไขปริศนากันหน่อยไหม งั้นมาดูกันว่าคุณจะทำสำเร็จได้กี่ข้อ มีกระเป๋าเป้หายไปจากชายหาด และมีผู้ต้องสงสัยหลัก3คน แจ็คบอกว่าเขาอาบแดดทั้งวันและไม่ได้แตะต้องอะไรเลย โซฟีอ้างว่าเธอกำลังดำน้ำตื้น และไม่เห็นอะไรที่น่าสงสัย ส่วนทอมบอกว่าเขานอนหลับอยู่ใต้ร่มตลอดทั้งวัน ลองดูภาพอย่างละเอียดเพื่อดูว่าใครกำลังโกหก ดูเหมือนว่าทอมจะแบกเป้ไปด้วย เห็นชัดเลยว่ามีคนลุกจากใต้ร่มแล้วเดินตรงไปหาเป้ ช่วงพระอาทิตย์ตกดิน เรือที่จอดอยู่ที่ท่าเรือจู่ๆก็หายไป และเราก็มีผู้ต้องสงสัย3คนอีกครั้ง ไมเคิลบอกว่าเขาตกปลาตลอดช่วงเย็น เอมม่าบอกทุกคนว่าเธอกำลังปั่นจักรยานเลียบชายฝั่ง และลูคัสบอกว่าเขากำลังนั่งวาดรูปพระอาทิตย์ตกดินอยู่ แต่รอยเท้าและสภาพอากาศกลับบอกเรื่องราวต่างกัน แล้วใครกันแน่ที่โกหก ลูคัส เขาคงวาดรูปพระอาทิตย์ตกไม่ได้เพราะท้องฟ้ามืดครึ้ม เขาคงเตรียมรูปไว้ตั้งแต่แรกแล้วเพื่อสร้างข้ออ้าง ระหว่างล่องเรือสำราญ ผู้โดยสารชื่อโทมัสรายงานว่ามีคนขโมยกล้องราคาแพงของเขาไป เอลิซาบอกว่าเธอใช้เวลาทั้งเช้าอยู่ที่สระว่ายน้ำพร้อมดื่มค็อกเทล เกรซอ้างว่าเธอไปสปาเพื่อนวดและไม่ได้ก้าวขึ้นไปบนดาดฟ้าเลย อดัมบอกว่าเขากำลังวิ่งอยู่บนลู่วิ่งที่ยิม แต่กล้องวงจรปิดจับภาพรายละเอียดแปลกๆที่สามารถช่วยคุณหาคนโกหกได้ อดัมอ้างว่าเขากำลังวิ่ง แต่กระจกกลับเผยให้เห็นว่าเขากำลังค้นกระเป๋าของคนอื่น ดังนั้นเขาไม่ได้มาออกกำลังกายแต่มาขโมยกล้อง ในวันที่ 3 ของการล่องเรือ สัญญาณอินเทอร์เน็ตเกิดล่มและผู้โดยสารชื่อแดเนียลก็หายตัวไปอย่างลึกลับ ผู้โดยสารคนอื่นๆเห็นเขาครั้งสุดท้ายบนดาดฟ้าในตอนเย็น แต่ตอนเช้าห้องพักของเขากลับว่างเปล่า มีผู้ต้องสงสัย 3 คนที่อาจเกี่ยวข้อง เอวาบอกว่าเธอใช้เวลาช่วงเย็นเล่นโป๊กเกอร์ในลาวจ์ โอลิเวอร์อ้างว่าเขาอยู่ที่งานปาร์ตี้ริมสระน้ำ มีอาบอกว่าเธอกำลังไลฟ์สดอยู่ในห้องพักของเธอ คนไหนที่กำลังโกหก มีอาบอกว่าเธอได้ไลฟ์สดอยู่ในห้องพักของเธอ แต่ตอนนั้นเรือไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต และกลางทะเลก็คงไม่มีสัญญาณจากที่อื่น ระหว่างเครื่องบินลงจอด ลูกเรือพบว่าผู้โดยสารคนหนึ่งเป็นคนที่ปลอมตัวเข้ามา นายแฮร์ริสตัวจริง เป็นนักธุรกิจจากลอนดอนที่บินชั้นธุรกิจทุกสัปดาห์ เขาไม่ได้มาขึ้นเครื่อง แต่มีคนใช้หนังสือเดินทางและตั๋วเครื่องบินของเขา มีชาย3คนที่ดูน่าสงสัย ใครกันนะที่ปลอมตัวเป็นนายแฮร์ริส ดูเหมือนคนทางซ้ายจะง่วนอยู่กับการเก็บของแถมจากชั้นธุรกิจให้ได้มากที่สุด นักธุรกิจที่เดินทางทุกสัปดาห์คงไม่สนใจกับเรื่องแบบนี้หรอก ว่าไหม ระหว่างทัวร์ในฟลอเรนซ์ มาร์ค ไกด์นำเที่ยว ได้รับโทรศัพท์จากตำรวจแจ้งว่านักท่องเที่ยวคนหนึ่งของเขาเป็นอาชญากรตามหมายจับ เขาได้ปลอมแปลงเอกสารและปลอมตัวเป็นนักท่องเที่ยว มาร์คจึงคิดจะตามหาตัวคนร้าย คุณช่วยเขาหน่อยได้ไหม ใช่ คนนี้แหละ เขาเป็นคนเดียวที่ไม่มีหูฟังเพราะไม่ได้มาเข้ากลุ่มตั้งแต่เช้า หมายความว่าเขาไม่ได้เป็นสมาชิกกลุ่มจริงๆ แค่ไปร่วมวงด้วยเฉยๆ เศรษฐีชื่อชาวกำลังพักผ่อนที่รีสอร์ทหรูแห่งหนึ่ง เขาได้พบกับหญิงสาว3คนที่ต้องการดึงดูดความสนใจจากเขา เอมิลี่บอกว่าเธอเป็นลูกสาวนักการทูตและเติบโตที่เจนีวา โคลอี้อ้างว่าเธอเรียนวิชาเหมียวไดนามิกที่ออกฟอร์ด ส่วนซาแมนธาบอกว่าเธอเป็นลูกสาวชาวนา มีหนึ่งในนั้นที่กำลังโกหกและชาวก็รู้สึกได้ คุณเดาได้ไหมว่าคนไหน วิชาเหมียวไดนามิกส์ไม่มีอยู่จริง ดังนั้นโคลอี้จึงไม่ได้เรียนที่ออกฟอร์ด แม้ว่าอมยิ้มรูปหัวใจและริมฝีปากที่สวยเป๊ะของเธอจะสร้างภาพให้เธอดูโฉบเฉี่ยวและเย้ายวนใจมาก แต่ดูเหมือนเธอจะพยายามมากไป แอชลีย์และเอมม่าตัดสินใจนั่งบอลลูนลมร้อนและมุ่งหน้าไปที่สวนสาธารณะ ครูฝึกให้พวกเธอเลือกว่าอยากนั่งบอลลูนสีฟ้า สีส้ม หรือสีชมพู แอชลีย์อยากได้บอลลูนสีชมพูเพราะเป็นสีโปรดที่สุดของเธอ แต่เอมม่าพยายามลากเธอไปที่บอลลูนสีส้ม คุณว่าคนไหนที่คิดน้อยเกินไปหน่อย แอชลีย์ที่แม้จะชอบสีชมพูมาก แต่บอลลูนนั้นไม่มีกระสอบทราย และความปลอดภัยก็ควรมาก่อนความชอบเสมอ เพื่อน4คนไปเดินป่าบนภูเขาและพบกับทะเลสาบที่สวยงาม พวกเขาตัดสินใจถ่ายรูปข้างทะเลสาบ ว่าแต่คุณเห็นอะไรแปลกๆบ้างไหม เงาสะท้อนในน้ำต่างจากบริเวณโดยรอบทะเลสาบ และไม่แสดงภาพเพื่อนทั้ง4คนเลย ถ้าเป็นผมคงจะวิ่งป่าราบไปแล้ว คู่บ่าวสาวตัดสินใจเช่าเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวสำหรับไปฮันนีมูน แต่งานเข้า ทั้งคู่เริ่มทะเลาะกันตั้งแต่ยังไม่ถึงโรงแรมหรูด้วยซ้ำ ฝ่ายภรรยาวิ่งไปที่ประตูทางออก เปิดประตู แล้วกระโดดออกมา ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากจนลูกเรือตั้งตัวไม่ทัน เธอไม่มีร่มชูชีพ แต่เธอกลับรอดมาได้ มีเพียงแค่รอยขีดข่วนเล็กน้อยเท่านั้น มันเป็นไปได้ยังไง ก็เครื่องบินยังไม่ทันบินขึ้นก่อนเกิดเรื่องนะสิ กลุ่มนักท่องเที่ยวกำลังเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งที่เก็บไข่ทองคำที่ประดับด้วยเพชรไว้ ทันใดนั้นจู่ๆไฟก็ดับลงและไข่ทองคำก็หายไป ตำรวจได้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดและพบตัวคนที่ขโมยไป คุณรู้ไหมว่าเป็นคนไหน เป็นหญิงสาวที่ใส่หมวก ตอนเข้าพิพิธภัณฑ์หมวกของเธอแบนราบ แต่พอขาออก หมวกของเธอกลับสูงขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย เพราะเธอซ่อนไข่ทองคำไว้ข้างใน แซนดี้กลับมาที่ออฟฟิศหลังจากพักร้อนยาว เธอเห็นตะกร้าดอกไม้ใบใหญ่วางอยู่บนโต๊ะ พร้อมจดหมายรักที่ไม่ได้ลงชื่อ แม้จะไม่มีใครอยู่ในออฟฟิศ แต่เธอก็พบเบาะแสบางอย่างบนโต๊ะของเพื่อนร่วมงาน ใครกันนะที่แอบชอบเธออยู่ มีสติกเกอร์รูปเมฆคล้ายๆกันวางอยู่บนโต๊ะทางซ้าย แต่ลายมือไม่ตรงกับที่เขียนไว้ ดังนั้น คนที่นั่งโต๊ะทางขวามือคงเป็นคนเขียนมันแน่ๆ เพื่อน3คนกำลังเดินทางไปต่างประเทศ และตัดสินใจเช่ารถขับ พวกเขาเหนื่อยกันหมดหลังจากเที่ยวมาทั้งวัน จึงเลือกให้คนหนึ่งไปซื้อพิซซ่า แล้วเอาไปส่งโรงแรม แต่2ชั่วโมงผ่านไป เขาก็ยังไม่กลับมา และเขาส่งรูปถ่ายที่มีคนต่อแถวยาวเหยียดที่ปั๊มน้ำมันให้กับเพื่อน แต่เพื่อนของเขาไม่เชื่อข้ออ้างนี้ เพราะอะไรกัน ก็พวกเขาเช่ารถไฟฟ้า มันไม่ต้องเติมน้ำมันนี่นา เจนเป็นคนกลัวหมาจึงตัดสินใจเดินทางไปเที่ยวเกาะแมวแทนเพื่อความปลอดภัย แต่ว่าแย่แล้ว ที่นั่นไม่วายมีหมาดุร้ายอยู่ตัวหนึ่งด้วย เจนเห็นว่ามันมีสายจูงยาว3ฟุต จึงตัดสินใจพยายามเดินผ่านหมาตัวนั้นไปในระยะห่าง7ฟุต แต่หมาตัวนั้นก็ยังโจมตีเธอได้ ไงเป็นงั้นล่ะ มันมีสายจูงแต่ไม่ได้ผูกติดกับอะไรเลย ลิซ่ากับสแตนกำลังพักร้อน ลิซ่าอยากไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ทั้งวัน แต่สแตนบอกว่าเขาไปกับเธอไม่ได้ เพราะต้องออกกำลังกายและอยากวิ่งรอบเกาะ ลิซ่าจึงตกลงไปคนเดียว พอเธอกลับมา สแตนก็บอกว่าเขาออกไปข้างนอกทั้งวันและเพิ่งกลับมาเหมือนกัน แต่เธอไม่เชื่อเขา เพราะอะไร อาหารเดลิเวอรี่พวกนั้นบอกความจริงทุกอย่าง มีปาปารัสซี่แอบเข้าไปในโรงแรมและถ่ายรูปดาราสาวชื่อดังที่กำลังพักผ่อนที่นั่น เธอโทรแจ้งตำรวจและต้องการให้ทำลายการ์ดความจำของกล้อง พวกเขาพบตัวช่างภาพ แต่กล้องกลับว่างเปล่า และเธอก็ซ่อนการ์ดความจำไว้ที่อื่น คุณหามันเจอไหม จู่ๆช่างภาพก็เปลี่ยนทรงผมของเธอ บางทีการ์ดความจำอาจจะซ่อนอยู่ในมวยผมของเธอก็ได้ ชายคนหนึ่งโทรแจ้งตำรวจว่ามีคนบุกรุกเข้าไปในวิลล่าโรงแรมของเขาและขโมยของมีค่าทั้งหมดไป เขาบอกว่าเห็นคนร้ายจากระเบียงชั้นบนที่มีผมสีเข้ม มีไฝ และใส่เสื้อยืดที่เขียนว่าซูเปอร์สตาร์ เมื่อตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ พวกเขากลับไม่เชื่อชายคนนี้ เพราะเหตุใดกัน รอบวิลล่ามืดสนิทเลย เขาจะมองเห็นรายละเอียดของคนร้ายได้ยังไง เอาล่ะ วันนี้พอเท่านี้ก่อนก็แล้วกัน ปริศนาข้อไหนที่ยากที่สุดสำหรับคุณ มาแชร์กันในคอมเมนต์ได้เลย